สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการขยายพันธุ์นกน้อยนำโชคนะครับ โดยวิธีนี้ทำแล้วไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับติดทุกกิ่งนะครับเท่าที่ผมทำมานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ผมก็จะใช้ ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำอัดลมนะครับ ก็คือมาตัดออกไปเป็นสองส่วนนะครับ แล้วก็ตัดเล็ม ออกสักหน่อยนะครับลองสวมกันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเราใช้งานเราจะใช้ ในแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้อีกอันนึงก็อาจจะเป็นเศษผ้าก็ได้นะครับ ผมจะทำวิธีการชำน้ำนะครับ เราเลือกกิ่งก่อนนะครับกิ่งก็เราไม่ควรเลือกอ่อนเกินไปนะครับ กิ่งแก่ก็จะออกรากช้ากิ่งอ่อนก็จะไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลือกกิ่งกลางๆนะครับประมาณนี้ใช้ได้นะครับนี่ ก็เฉือนเลยครับ ผมจะชำสัก4กิ่งนะครับทำให้ดู ครับก็เลือกเอาที่ไม่แก่เกินไปนะครับแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับ แล้วก็ริดใบล่างออกบ้างนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเติมน้ำเข้าไปใน ขวดด้านล่างนี้ครับ แล้วเราส่วนปลายของขวดนะครับ วางลงไปนะครับ จากนั้นก็ เอากิ่งนกน้อยนำโชคนะครับ วางลงไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ากิ่งนกน้อยนำโชคนี่จะถึงพื้นเลยนะครับ เราก็ต้องมีวิธีการไม่ให้ถึงพื้นนะครับ เวลาลาก ออกมาใหม่นี่ไปชนกับก้นนี่มันก็ไม่ดีนะครับ เราก็ หาวิธีทำให้ มันไม่ถึงก้นนะครับโดยผมก็จะใช้ผ้านะครับที่เตรียมไว้ ไปประคองไว้นะครับอาจจะยัดลงไปข้างๆกิ่งนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้กิ่งมันไหลลงถึง ข้างล่างนะครับ แล้วเราก็ไปวางไว้ในที่มิดชิดหน่อยนะครับเพื่อป้องกัน คนหรือสัตว์เลี้ยงมาวิ่งชนล้มนะครับ แล้วก็ คอยสังเกตด้วยนะครับว่าน้ำยังมีอยู่ไหมถ้าระเหยพร่องไปแล้วก็ เติมน้ำลงไปใหม่นะครับก็มาดูที่ผมได้ทำไว้นะครับอันนี้ก็ทำไว้ ประมาณเดือนกว่านะครับ ก็มีรากทุกกิ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณ45วันนะครับ เราก็รอให้รากเยอะกว่านี้แล้วก็แข็งแรงกว่านี้นะครับก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ได้นะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ